พบว่า
เนี่ยปอกส้มโอครับพี่น้อง
ผ้า ใช้ผ้าขาวผ้าขาวม้าเนี่ย
ส้มโอทับทิมสยาม
ห้อยติดกับ ที่จมูกประตูครับแล้วก็ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
แก่จัด
คุณยายอำนวยครับ แล้วก็จากการสอบถามลูกชาย ก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยแม่มีโรคประจำตัวหลายโรคแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ แต่ว่าไปรักษาก็ไม่ค่อยจะต่อเนื่องเท่าไหร่ ตอนนี้สาเหตุที่แม่คิดสั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีอาการทางใจ
ใครสนใจสั่งได้ครับส้มโอนครศรีธรรมราช
สารแก่ บางทีลูกหลานก็ไม่ค่อยแวะมาหาเท่าไหร่ เคยได้ยินบ่นว่าอยากจะทำร้ายตัวเองหลายครั้งแล้วก็พยายามเก็บมีดเก็บอะไรของมีคมเก็บทุกอย่างเลย แต่ไม่คิดว่าแม่จะมาฆ่าตัวตาย
นี่ครับลูก
โดยการใช้ผ้าขาวม้า
ส้มโอทับทิมสยาม
คอ ก่อนนะครับก็คือมีอาการซึมเศร้าด้วยแล้วก็ลูกหลานไม่ค่อยแวะไปเยี่ยมด้วยก็คงจะเหงาคงจะว้าเหว่ตามภาษาคนสูงวัยเนาะ
มากเนาะ
เอ่ออ่ะ ฟังครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
ก็เอามาเล่าให้ฟัง ครับ เอาละครับพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
อะไรที่กำลัง
ครบแล้วนะ
อันดับเท่าไหร่ค่ะ จะเข้าอันดับสองนะคะ
เอาเหรอนะเลิกจ้า นึกว่านึกว่าเพิ่งจะห้านะ
ค่ะ
นึกว่าเพิ่งจะห้า
จะเป็นอะไรบ้างไหมคะ
เอาเอาจะจบแล้วเหรอ
เอาเอาน้ำขิงไหมคะ
ได้น้ำขิงสักแก้วก็ดีนะคะ
จะเลิกอยู่แล้วจะ
ครับจะเลิกอยู่แล้วยังจะย้อนกลับไปอีกเนาะ
จะพักอยู่ จะ
แก่เต็มที่แล้วครับพี่น้อง
มหานครรอดทิศอันดับสอง เป็นอาการขาดวิตามินบีนะคะคุณหมอบอกว่าคุณหมอคุณหมอแนะนำให้แนะนำวิตามินบีรวมเลยเลยค่ะ
มีไหนครับ
นะบีอะไรก็กินไปเลยค่ะบำรุงสมองนะคะ คุณอัยรินทร์พันธุฤทธิ์เป็นโฆษกกระทรวงเกษตรบอกว่า ตามที่นายกได้
นี่ครับพันธุ์ทับทิมสยาม
ให้สั่งการฉีดรัฐ ปรากฏว่าตอนนี้นะคะมีวัวเถื่อนทะลักเข้ามาแถวๆแม่สอดล่าสุดเนี่ยทางปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่ ด่านกักกันสัตว์จังหวัดตากปศุสัตว์จังหวัดด้วยทหารด้วยนะคะก็บูรณาการกำลังเฝ้าระวังเต็มที่แล้วล่าสุดเนี่ยสามารถ ดักจับรถบรรทุกหกล้อคันหนึ่งนะคะทะเบียนสุโขทัย เจ้าของเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยแสดงตัวแล้วเรียกรถบรรทุกเพื่อตรวจสอบก็พบว่า เป็นรถบรรทุกวัว ยี่สิบหก ตัวค่ะ เป็นวัวตัวผู้เลยนะคะคนขับชื่อนายสุเมธ ก็ขอดูใบอนุญาตเคลื่อนย้ายสัตว์ค่ะ ก็
นี่ครับทับทิมสยาม
ไม่ ก็เลยแจ้งข้อหาเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์
ของนครศรีธรรมราช
ในเขตเฝ้าระวังโรคระบาดปากและเท้าเปื่อยโดยไม่ได้รับอนุญาต
แน่นๆ สนใจสั่งกันได้ครับ
นี่ขนวัวเถื่อนนะคะก็หมายความว่า
จะมีช่วงสงกรานต์
หลายคนเลี้ยงวัวแล้วมันขายไม่ได้มีมีบางคน
ก็มี แต่ราคาจะแพงหน่อยนะครับ
วัวตัวตัวใหญ่ๆ
เพราะขายเป็นเขาที่หน้าตัวเขาขายเป็นโลครับ
คนซื้อจะซื้อได้หมื่นเดียว ซื้อหมื่นเดียวตัวใหญ่
ส่วนเรานำมาขายก็ลูกประมาณ
โอ้ แทนที่จะได้สี่หมื่นห้าหมื่นเงี้ย
เจ็ดสิบแปดสิบบาทครับ
เหลือหมื่นเดียวขายไม่ได้ต้องทนเลี้ยงไปแล้งก็แล้งยากก็
ขอบคุณครับ